ธอส.เผยผลดำเนินงาน หก เดือนแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปล่อยสินเชื่อใหม่ หนึ่งแสนเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์เผยผลดำเนินงานสิ้นสุดไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถปล่อยสินเชื่อใหม่ได้ถึง หนึ่งแสนเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท จำนวน หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบหก บัญชี เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สิบสองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ณสิ้นไตรมาสที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทียบกับณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ธนาคารมียอดสินเชื่อคงค้างรวม หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยห้า ล้านบาท ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ
คือในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านลงมาในภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยของเราทำทำเสร็จแล้วเนี่ยสองตัวนะครับโครงการแรกคือโครงการบ้านดีมีดาวนี่ก็ปิดไปแล้วเมื่อมีนานะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งคือโครงการสินเชื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ห้าหมื่น ล้านนะครับก็เพิ่งปิดยอดไปเต็ม ห้าหมื่น ล้านเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วนะครับสองตัวนี้คือตัวที่เสร็จแล้วตามนโยบายแต่ตัวที่ยัง go on อยู่ก็คือโครงการบ้านล้านหลังนะครับซึ่งตัวโดยมติครม.ของทางกระทรวงการคลังเสนอไว้เนี่ยคือจะสิ้นสุดเมื่อสิ้นปีหกสี่นะครับก็จากนี้ไปก็ปล่อยเดือนละพันล้านเนี่ยก็จะอยู่ในเต็มตามกรอบวงเงินที่เราประมาณการไว้ดังนั้นเนี่ยก็เรียนว่าสามนี่คือเสร็จไปแล้วสองนะครับเหลืออีกหนึ่งโครงการคือโครงการบ้านล้านหลังที่ยัง go on ตามปกติ
ด้านนายฉัตรชัย ศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ เปิดเผยถึงผลการดำเนินงานณไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า ตามที่ภาวะเศรษฐกิจไทยตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งมีผลต่อเศรษฐกิจโลก รวมถึงเศรษฐกิจไทยมากกว่าที่คาดการไว้แต่ธอส.ธนาคารบ้านของคนไทย ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน ยังคงเป็นสถาบันการเงินที่มีความเข้มแข็ง และมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ธนาคารแห่งประเทศไทย
นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยนโยบายของรัฐบาลก็คือการเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วก็กลุ่มผู้มีรายได้น้อยซึ่งมันเป็นกลุ่ม หลักของอาคารสงเคราะห์อยู่แล้วนะครับเรียนว่า สิ่งที่รัฐบาลจะ cheer up ลงมาหรือว่าเป็นมาตรการกระตุ้นเนี่ยอาคารสงเคราะห์ยินดีปฏิบัติตามอยู่แล้วเพราะว่าเราก็เตรียมรองรับในการที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นลูกค้าของอาคารสงเคราะห์ในเรื่องของที่อยู่อาศัยทั้งหมดนะครับ
ทั้งนี้หากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ธนาคารจะสามารถปล่อยสินเชื่อใหม่เพื่อช่วยให้ประชาชนให้ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท หรือปล่อยได้ใกล้เคียงกับเป้าหมายเดิมที่กำหนดไว้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ให้ได้มากที่สุด เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นตัวได้เร็วยิ่งขึ้นต่อไป